ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ จางเจ๋อฮั่นเนี่ยถูกโจมตีอย่างหนักเลยจากภาพถ่ายในอดีต จนเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ได้ออกแถลงการณ์ผ่านสื่อโซเชียล เพื่อขอร้องไม่ให้โยงบุคคลที่ สาม เข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นดราม่า และช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง จางเจ๋อฮั่นก็กลับมาอีกครั้ง และได้รับการต้อนรับอย่างงดงามนะครับด้วยเพลง Melancholy Sunshine กับ Night Errant แล้วก็ตามมาด้วยซิงเกิลที่ สาม นะครับอย่าง Journey ในปี สองพันยี่สิบสาม และจางเจ๋อฮั่นยังปล่อยอัลบั้มอย่าง Datura ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จนกระทั่งเขามาเปิดคอนเสิร์ตแฟนมีตที่กรุงเทพเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว จากความสำเร็จของผลงานเพลงน่าจะเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่ายังมีคนที่รักเขาอย่างเหนียวแน่นอยู่ทั่วโลก แล้วอะไรครับที่ทำให้คนรักเขาขนาดนั้นเราไปสำรวจพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ จางเจ๋อฮั่นเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ โดยการรับบทเล็กๆในซีรีส์มากมาย จนเขาขยับขึ้นมาเป็นพระเอก และประสบความสำเร็จอย่างสูงใน Legend of หยุนซี หยุนซี หมอพิษหญิงยอดอัจฉริยะ หลังความสำเร็จของหยุนซีครับ จางเจ๋อฮั่นก็ได้รับโอกาสอันดีด้วยซีรีส์ที่เผยเสน่ห์ของเขามากขึ้น อย่าง Everyone Wants to Meet You เมื่อพบเธอจึงรู้ว่ารักงดงาม และมาถึง The Bloom at Rui Pavilion กลุ่นรักกลิ่นบุปผา ที่พูดถึงฟู่หลงหญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุตกต้นไม้ จนเกิดนิมิตถึงอนาคต ว่าเธอเนี่ยต้องแต่งงานกับสวีจิ้นสู้อ๋อง ซึ่งรับบทโดยจางเจ๋อฮั่น จางเจ๋อฮั่นเนี่ยค่อยๆแทรกซึมกลับเข้าสู่วงการนะครับด้วยผลงานเพลงก่อน จนในที่สุดครับเขาก็กระโดดกลับเข้ามารับงานแสดง และงานแสดงเรื่องแรกครับหลังจากที่เขาได้รับอิสรภาพนะครับก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ฟอร์มใหญ่ อย่างเรื่อง Castle in the Time Castle in the Time ละลายหัวใจด้วยอุ่นไอรักเล่าเรื่องของสวีเจินสาวน้อยมองโลกในแง่ดีที่สมัครเข้าทำงานในกองถ่ายที่แม่ของเธอเป็นผู้กำกับ แต่ที่นั่นเนี่ยเธอดันอยู่ในเหตุการณ์ทะเลาะกันระหว่างซูเปอร์สตาร์กู้ฉือจินกับแฟนเก่า เมื่อเป็นแบบนั้นนะครับพระเอกคนดังก็เลยต้องหาทางไล่สวีเจินออกจากกอง เพราะว่ากลัวจะทำให้เสียชื่อเสียง แต่มันกลับกลายเป็นการพัฒนาสู่ความรักแทน จากเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตครับจนเปรียบเสมือนมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตการแสดง วันนี้จางเจ๋อฮั่นได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาคือพระเอกที่ไม่ย่อท้อ แล้วก็มอบความรักให้กับแฟนๆมาเสมอเลยนะฮะก็เลยไม่แปลกครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจะได้ความรักคืนมาจากแฟนๆอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วยังไงสามารถรับชมรายการย้อนหลัง รวมถึงอัปเดตข่าวสารความบันเทิงได้นะครับทุกช่องทางเลยของ MONO29 วันนี้ผมญี่ปุ่นลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ